Hello สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องอาจารย์บาร์บี้ชิสานะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาแล้วนะคะ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะบาร์บี้เป็นอันดับหนึ่งในการให้คำปรึกษาแล้วก็ การแก้ไขปัญหารักสามเศร้า การดึงแฟนเก่ากลับมานะคะ ซึ่งรีวิวเราจึ้งมาก ช่วงนี้บาร์บี้ก็ พอจะมีเวลานะคะในการทำรีวิวนะ ทุกคนสามารถที่จะเข้าไปดูรีวิวของเราได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะหาว่าแบบ เอ๊ะ มีรีวิวจริงหรือเปล่าแป๊บนึงนะบาร์บี้ขอเปิดให้ทุกคนดูก่อนนะคะ นี่เข้าไปที่ชุมชนของเรา หรือ add ไลน์นะคะ มาก็ได้นะบาร์บี้ไว้ อันนี้คือในชุมชนช่องของเรานะคะ หรือว่าแฟนเพจก็ได้ add ไลน์แบบ @barbiechisa เนี่ย เข้ามาดูรีวิวได้เลย ดึงแฟนเก่ากลับมารีวิวดูดวงต่างๆ เยอะมาก อันนี้ของจริงนะคะ เหมือนจ้างแต่เรื่องจริง <laughs> นะจ๊ะนะจ๊ะก็ถ้าไม่มั่นใจเข้ามาดูรีวิวกันก่อนได้ โปรโมชั่นเดือนนี้2แถม1นะ ไม่พูดเยอะนะคะ ไม่พูดเยอะนะคะ อาจจะต่อให้ต้นเดือนนิดหน่อย รอเงินเดือนออก แต่หลังจากนี้ไม่มีแถมแล้วนะคะ ซึ่งคุ้มมากนะคะ บางคนแถมหลายพันมากเลยนะคะ เริ่มกันเลยนะสำหรับคลิปนี้นะคะไพ่อยากจะบอกอะไร มา ขอพลังงานไพ่หน่อยค่ะ แรนดอมคลิปนี้ไพ่อยากจะบอกอะไรคะ ก็เมื่อฉันรักใครฉันต้องเป็นคนผิด หวังสุด The Chariot The Devil สี่ดาบ The Hermit คุณอาจจะรู้สึกอึดอัด คุณอาจจะรู้สึกแบบ เขาเรียกว่าอะไรโดดเดี่ยวบ้างในบางครั้งเนาะ ในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยที่แบบ ทำไมเราถึงแบบ มีชีวิตที่รู้สึกมันโดดเดี่ยวหรือมันแบบ อาจจะยังไม่ค่อยประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่นะคะ แปดดาบคือความอึดอัด ความเสียใจ ความ รู้สึกไม่มั่นคงในเรื่องของ ตัวเองนะคะ The Devil เข้ามา The Devil คือความ ผิดหวังเสียใจซ้ำแล้วซ้ำอีกในเรื่องของความรัก แล้วก็คุณเป็นคนหนึ่งที่ขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์บ่อยมากในเรื่องของความรักแบบ มีความต้องการ มีความปรารถนาให้ความรัก ประสบความสำเร็จ ให้ความรักสมหวังดั่งใจ นะคะ อยากให้มันออกมาดีอย่างที่มันควรจะเป็น อยากให้มันเป็นจริง อยากให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเลิศ มันปัง มันเป็นดั่งที่เราหวัง แต่คุณก็เป็นคนหนึ่งที่น้อยใจโชคชะตาอีกเช่นกันว่า ทำไมเราถึงไม่ค่อยมีดวงในเรื่องของความรักเลยนะคะ ถ้าให้บาร์บี้แนะนำทุกคนควรที่จะผ่านการแก้กรรม มันทำให้ความรักของคุณน่ะดีขึ้นจริงๆ ที่สำคัญที่สุดที่มากกว่าความรักอ่ะ คือเรื่องของการเงิน มันดีขึ้นมากๆนะคะ แต่ตอนนี้พี่ว่าคุณน่ะ ค่อนข้าง ปลงได้แล้วแหละ ปลงได้มากขึ้นนะคะ อยู่คนเดียวได้บ้างแล้ว หรืออาจจะมีความรักที่ไม่ประสบความสำเร็จหรือไม่สมหวังมา แต่เราก็รู้สึกว่าโอเค เราพอที่จะ ปลงได้บ้างแล้ว เหมือนแบบพอเข้าใจใน สัจธรรม เข้าใจในอะไรหลายๆอย่างได้บ้างนะคะ กับในเรื่องของความรักนี้ เก้าดาบนะ เพราะว่า คุณเคยเครียดแล้ว แล้วคุณก็ไม่ได้อะไรจาก ความเครียดของคุณ คุณก็เลยมีความรู้สึกว่า ถ้ามันไม่ได้อะไรอ่ะ งั้นเราไม่เครียดจะดีกว่าไหม เพราะว่าสิ่งที่คุณ ปรารถนาในชีวิตจริงๆ คือคุณต้องการที่จะประสบความสำเร็จในชีวิต ต้องการที่จะเจอคนที่มันแบบใช่จริงๆ คนที่เป็นคู่จริงๆ คนที่คุณจะรู้สึกว่าคุณแบบไม่ต้องเสียเวลากับอะไรเลยอย่างเงี้ยค่ะ ไพ่เดท ไพ่เดอะซัน คุณคงยอมปล่อยวางในความรักที่ผ่านมา กับคนคนหนึ่งที่เขามีลักษณะนิสัยค่อนข้างเจ้าชู้ ซึ่งคุณรู้สึกว่าต่อให้คุณพยายามในความสัมพันธ์นี้เท่าไหร่ ความสัมพันธ์นี้มันก็ เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้ลงเอยกัน คุณก็เลยรู้สึกว่าบางครั้งมันก็ท้อนะ บางทีก็แอบรู้สึกว่าเราไม่มี แรงนะคะ ไม่มีกระจิตกระใจในการไปต่อเลย ก็มีความรู้สึกว่าเราควรที่จะอยู่นิ่งๆไหม ควรที่จะอยู่เฉยๆไหม แล้วก็ไปโฟกัสในเรื่องของการทำงานไหม บางครั้งมันก็ทำให้คุณลืม ช่วงเวลาต่างๆไปนะคะ หรือว่ามันก็ช่วยให้คุณรู้สึกว่าคุณคลายเหงามากขึ้น รู้สึกว่าคุณแบบดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พอคุณน่ะ เหมือนพยายามที่จะปล่อยวางได้บ้างแล้วว่า ถ้ามันจะใช่มันก็ใช่แบบนึงนะทุกคน กล้องมันไม่ลงล็อก เหมือนพยายามลึกๆอ่ะ พยายามที่จะปล่อยวางบ้างนะคะ ว่าแบบถ้ามันไม่ใช่ก็คือไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ย The Moon 10 ดาบ คุณคงเจ็บหนักอะกับความรักครั้งล่าสุดอะ ที่มันอาจจะเพิ่งจบไปหรือจบไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย มันยังคงเป็นความรักที่ คุณยังรู้สึกฝังใจกับมันอยู่นะคะ มันเลยทำให้ณวันนี้คุณไม่ได้เป็นคนที่เปิดในเรื่องของความรักขนาดนั้น คุณก็ยังคงแบบมีกำแพงในเรื่องของความรักอยู่ลึกๆแล้วอะนะคะ มาลุยกันต่อนะ แล้วความสัมพันธ์จะเป็นยังไงอีก The Empress สิ่งที่คุณมองหาหรือสิ่งที่คุณต้องการ คุณต้องการที่จะเป็นตัวจริงในความสัมพันธ์นี้เท่านั้น ซึ่งความหวังมันค่อนข้างที่จะลิบหลี่ แล้วคุณน่ะมองไปถึงอนาคตที่ไกลมาก คุณต้องการที่จะแต่งงานกับเขา คุณต้องการที่จะจริงจัง คุณต้องการที่จะแต่งงานกับเขา The Emperor สี่ถ้วย สามดาบ แต่คุณก็รู้ว่าสิ่งที่คุณหวังมันแทบจะไม่มีแบบ ความหวังเลย คุณก็เลยรู้สึกว่า คุณจะต้องเข้มแข็ง คุณจะต้องยืนได้ด้วยตัวคุณเอง คุณจะต้องมีคุณค่า แม้กระทั่งเขาแบบไม่สนใจหรือเขาไม่มองก็ไม่เป็นไร แต่ขอให้คุณแบบ ได้ใช้ชีวิตแบบมีคุณค่าอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้นะคะ จริงๆคุณก็เป็นคนที่ค่อนข้างหยิ่งในศักดิ์ศรีอยู่พอสมควรนะ อะไรถูกก็ถูก อะไรไม่ถูกก็ อยากทำให้มันถูกต้องนะคะ อะไรยอมได้ก็ยอม อะไรยอมไม่ได้ก็ไม่อยากจะยอมนะคะ คุณก็เลยรู้สึกว่าโอเค ถ้า เขา จะรักเราจริงๆ เขาก็ต้องให้เกียรติเรา เขาก็ต้องให้เราเป็นตัวจริง ถ้าจะให้ฉันแบบ มาเป็นตัวสำรองหรืออะไร ฉันคงไม่ทำแบบนั้น ต่อให้ฉันแบบจะรู้สึกว่ารักเธอมากแค่ไหน แต่ฉันก็รู้สึกว่าฉันไม่ยอมนะคะ ที่จะ ตกเป็นตัวสำรองของใครเด็ดขาด นี่คือสิ่งที่คุณแบบ รู้สึกนะคะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้เนาะ ไปกันต่อแล้วจะทำยังไงดี 3เหรียญ10 เหรียญ The Lover จริงๆลึกๆอ่ะคุณก็แอบคิดนะว่าเขาอะคือคู่คุณหรือเปล่า แต่ว่า คุณรู้สึกว่าถ้ามันใช่มันคงจะมีจังหวะที่คุณกับเขาเนี่ยคงจะได้คบกันจริงๆ The Sun บางเคสเขาแต่งงานมีลูกแล้วมันก็จะดูยิ่งความสัมพันธ์ลิบหลี่แล้วก็ยากนะคะ ถามว่าความรักครั้งนี้จะเป็นยังไงต่อ บี้มองว่าตัวคุณกับเขาเนี่ยคงอาจจะ ขอดูก่อน ความรักครั้งนี้จะเป็นยังไงต่อคะ ไพ่ใบสรุปมาเลย ก็เหมือนคุณกับเขาอะรักกันทั้งคู่ แต่ว่าณตอนนี้มันอาจจะต้องจบไปก่อน เพราะเนื่องจากมันชัดเจนไม่ได้อะเนาะ แล้วคนคนนี้เขาก็รักคุณแล้วก็หวังดีกับคุณ เขาก็ยินดีนะ ถ้าคุณยอมที่จะอยู่ในสถานะแบบ คนที่สองหรืออะไร เขาก็ยินดีที่จะคบซ้อน แต่ว่า ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ตัวเขาอะ วิว่าปัญหามันอยู่ที่ตัวคุณ คุณแบบไม่ได้อยากที่จะไปต่อแบบ ในฐานะนี้อะ คุณอยากต้องการเป็นตัวจริงเท่านั้นอะไรแบบเนี้ย พอมันเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ย มันเลยทำให้แบบความสัมพันธ์มันไปต่อไม่ได้นะคะณตอนนี้บี้ก็ยังไม่เห็นว่าเขาจะแก้ไขปัญหาอะไรได้ดีกว่าการคบซ้อนนะ แต่ถามว่าสุดท้ายแล้วคุณจะได้ลงเอยกันไหม The Magician ไพ่เก้าดาบ โอเค บี้ว่าสุดท้ายแล้วเขาจะเลือกคุณนะ The Sun แล้วก็ขึ้นไพ่6ดาบ สุดท้ายเขาจะเลือกคุณนะคะ แต่ว่าไม่ใช่เวลานี้ นะ The Sun ขึ้นมาหลายรอบแล้ว พอคนเรามันคู่กันแล้วมันไม่แคล้วกันหรอกเนาะมันอาจจะมีจังหวะชีวิตมันอาจจะมีเวลาของมันนะคะดังนั้นเราก็ต้องเคารพในกฎกติกาจังหวะชีวิตและเวลาของมันด้วยนะจ๊ะ ใครที่อยากเรียนไพ่ยิปซีนะบาร์บี้เปิดสอนเจอตัวเป็นๆเนี่ยรุ่นสุดท้ายสำหรับปีนี้นะคะปีนี้ไม่เปิดแล้วนะใครสนใจก็รีบสมัครมาเลยนะคะมีราศีมีนราศีกุมราศีมังกรแล้วก็ราศีธนูนะ ต่อมานะคะ Romantic Angel นางฟ้าอยากจะบอกอะไร New Love Financial and Career True Love Unrequited Love Attraction ณตอนนี้ให้คุณโฟกัสในเรื่องของ การงานการประสบความสำเร็จไปก่อนและถ้าคุณอยากจะมีความรักครั้งใหม่คุณมีได้เลย เพราะสุดท้ายแล้วอะค่ะคือมันอาจจะไม่ใช่เวลานี้ที่เขาจะกลับมาแล้วคุณไม่จำเป็นที่จะต้องหยุดรอใครเพื่อใคร ถึงเวลาแล้ว True Love อะคุณเป็นรักแท้ของกันและกันยังไงคุณก็ได้กลับมาอยู่แล้วแต่ถ้าใครรอไม่ได้อยากเร่งหรือว่าอยากแบบให้มันมีบุญสัมพันธ์มากขึ้นนะคะก็ผูกจิตผูกรักได้นะคะตามรีวิวที่บาร์บี้มีเลยอันนี้ก็จะ ทำให้เร็วขึ้นนะคะ แต่ว่าบี้แนะนำให้มาปรึกษากันก่อนก็จะดีกว่านะจ๊ะ มาดูข้อความที่เขาอยากบอกเรามีอะไรบ้างจะดีแค่ไหนหากเราได้กอดกันแน่นๆสักครั้งหนึ่งฉันเห็นความดีในตัวเธอ ฉันคิดถึงเธอแทบบ้า มีความสุขทุกครั้งที่ได้คุยกับเธอ ฉันอยากเป็นเพื่อนกับเธออันสุดท้ายรู้ไว้เธอสำคัญสำหรับฉันนะ มีว่าสุดท้ายแล้วอ่ะ ชีวิตมันก็ต้องเดินต่อไม่ว่าคุณกับเขาอาจจะไม่ได้อยู่ในฐานะอะแบบเป็นแฟนหรืออะไรกันแล้วแต่สุดท้ายแล้ว ยังไงบี้ก็เชื่อมั่นว่าคุณก็คือคนที่สำคัญสำหรับเขาอยู่เสมอนะคะดังนั้นเมื่อถึงเวลาคุณจะได้วกวนกลับมานะเพราะว่าไพ่ขึ้นแบบคู่กันแล้วมันไม่แคล้วกันจริงๆนะโอเคสำหรับใครที่สนใจอยากตัดมือที่3ผูกจิตผูกรักแก้กรรมความรักเครื่องรางหรือว่าเรียนไพ่ยิปซีนะคะหรือว่าดูดวงก็แอดไลน์มาได้เลยนะคะมีโปร2แถม1ให้รีบเลยนะทุกคน เชื่อไหมว่ามันเกิดขึ้นแล้วนะมีคนแถมไปหลักหมื่นแล้วอะ มีคนแถมไปหลักหมื่นแล้วอะคือพี่แบบ ปีเหมือนแบบไม่ได้กำไรไม่ได้อะไรเลยขาดทุนมากๆแต่บี้ก็ จัดเพราะว่าเป็นวันเกิดของบี้เองนะคะ1ปีมีแค่ครั้งเดียวดังนั้นไม่อยากให้พลาดจริงๆนะคะลองทักมาก่อนก็ได้นะคะก่อนสิ้นเดือนนี้อะไรแบบเนี้ยได้โอเคนะคะไว้เจอกันนะคะทุกคนบ๊ายบายจ้า